ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบแอร์ติดตั้งบนหลังคารถบรรทุกตัวนี้นะครับเป็นแอร์สำเร็จรูปนะครับ มีคอยล์ร้อนคอยล์เย็น อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ดูซิว่าแอร์ตัวนี้ถ้าหากว่าเราใช้กับแบตเตอรี่นะครับสองร้อยแอมป์ นะครับที่ชาร์จเต็มเต็มหม้อนะครับว่าจะใช้เวลา จนกว่าแบตจะหมดกี่นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับผมชาร์จแบตเตอรี่ ไว้เต็มหม้อแล้วนะครับเป็นแบตสองร้อยแอมป์นะครับ เป็นแอร์เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบกันดูนะครับ อันนี้เป็นหน้าปัดนะครับ ด้านใน ของถ้าเกิดว่าติดตั้งก็อยู่ด้านในของหัวเก๋งนะครับ อันนี้เป็นรีโมทนะครับ เป็นแอร์ที่มีขนาดนะครับ สองพันหกร้อย วัตต์ นะครับเป็นไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ น้ำยาแอร์ก็คือ R หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ สองพันหกร้อย วัตต์นะครับสำหรับแอร์ตัวนี้นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ
ไปไป
นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับที่เราจะทดสอบนะครับ ตอนนี้ มีไฟอยู่ ยี่สิบหกจุดห้าเก้า นะครับ ตอนนี้เวลาที่เราจะจับเวลานะครับก็คือ สิบเอ็ดโมงกับ สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราเริ่มสตาร์ทนะครับ ครับแอร์เริ่มทำงานนะครับ เริ่มสตาร์ทลมแรงมากนะครับสำหรับแอร์รุ่นนี้ ลมแรงมากนะครับผมจะปล่อยตามปกตินะครับให้แอร์ทำงานตามปกติเลยนะครับ ไม่มีการตัดนะครับ เพราะว่าเป็นที่เปิดโล่งไม่มีการตัดนะครับปล่อยให้คอมทำงาน ตลอดเลยนะครับ เริ่มทำการทดสอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อีกทีหนึ่งครับ นะครับเวลาผ่านไปนะครับหนึ่งชั่วโมง ครึ่งนะครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับแอร์ก็ ยังคงทำงานตามปกตินะครับ นะครับระดับความเย็นก็ ยังเย็นอยู่ ส่วนโวลต์ที่เหลืออยู่นะครับโวลต์ที่เหลืออยู่ นะครับก็เป็นยี่สิบสี่ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นแบตสองร้อยแอมป์ นะครับ แต่แบต สองลูกนี้นะครับเป็นแบตปีสองพัน สองห้าหกสองนะครับ วันที่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดสองห้าหกสอง ถ้าถ้าเทียบอายุก็อยู่ประมาณสองปีเต็มนะครับขาดหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งปีกับสิบเอ็ดเดือนนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับแบตสองลูกนี้ถือว่าเป็นแบตที่ใช้งานมาพอสมควรนะครับใช้งานมานานนะครับประสิทธิภาพในการเก็บไฟ นะครับก็ คงจะลดหย่อนลงไป มากพอสมควรนะครับ แต่ถ้าแบตใหม่ๆ นะครับก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับประสิทธิภาพนะครับ ของใหม่ก็สามารถที่จะนะครับจุ กระแส ครับ ได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ครับแอร์ของเราก็ได้หยุดทำงานลงแล้วนะครับ เป็นเวลาทั้งหมดนะครับก็คือประมาณสามชั่วโมงกับ ยี่สิบห้านาที